เอาละค่ะมาคุยกันต่อนะคะเอ่อก็มาดูประเด็นที่พี่โสบอกโหดๆใช่ไหม
อืม
อันนี้แต่ว่านี่ก็ยังดีนะเอ่อว่ายังไม่ได้เป็นอาวุธที่ใช้งานไปแล้ว
อาจจะใช้งานมาก็ได้ไม่รู้ได้ไงอ่ะที่ผ่านมา
เหรอคะอืมเหรอ
ที่ยิงกันป้องป้องป้างตรงหลักสี่จำไม่ได้เหรอ
อันนี้เก็บแบบใช้งานแล้วเหรอ ระบงระเบิดอะไรเงี้ยใช้งานแล้วมันก็ต้องหายไปสิ
ไม่ใช่ระเบิดนี่ปืนนี่ปืน
อ๋อปืนอ๋อโอเคไม่เพราะเขาไปเจอระเบิดแล้วก็อาวุธปืนสงครามหลายชนิดนะคะแล้วก็เครื่องกระสุนบรรจุใส่กล่องลังบรรจุมีเอกสารในหลายอย่างจุดที่เจอก็คือบริษัทไทยแม็กซ์กรุ๊ปจำกัดนะคะที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีซึ่งบ้านนี้เป็นบ้านปูนสองชั้นเนื้อที่ประมาณร้อยตารางวาที่สำคัญเป็นบ้านพักของนายวุฒิพงศ์กฎกฎชธรรมคุณหรือว่าอดีตดีเจเสื้อแดงปทุมธานีที่รู้จักกันในนามโกตี๋แกนนำเสื้อแดงปทุมนั่นเองนะคะก็อย่างที่บอกเขาเจอในพังงะเลยนะมีทั้งระเบิดขว้าง
ปืนดิ
เอส เอฟ จี เจ็ดสิบห้า มีระเบิดขว้าง อาร์ จี ดี อะไรแบบนี้มีเครื่องกระสุนมีเครื่องยิงลูกระเบิดคือเยอะอะเยอะ เยอะมากเลยนะคะอ่า
มีปืน เอ็มเจ็ดสิบเก้า
ก็
ด้วยไหมปืนอะไรสารพัดอย่างนะดูสิเยอะแยะ อันนี้มัน มันมันมันไม่ธรรมดานะคุณหนงวดีถ้าดูสภาพแล้วมี
เนี่ยดูเยอะเยอะ
อาร์ พี จีด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าดูสภาพอย่างนี้ คุณสามารถยันทหารได้เป็นกองร้อยเลยนะสู้ทหารได้เป็นกองร้อยเลย นี่ดูสิระบงระเบิดอะไรเต็มหมดเลย นี่ถือว่าเยอะนะเยอะมีมีกล่อง
เยอะเยอะพี่โส
กล่องบรรจุกระสุนมี เอ็ม สิบหก มี เอ็ม สิบหก ทั้งหลายกระบอกที่เห็นอยู่นั่นนะ ไม่ธรรมดานี่ไม่ถือไม่ธรรมดาแต่ว่าทำไมเพิ่งเพิ่งไปค้นตอนนี้ก็ไม่ทราบนะมีทั้งปืนลูกซองสั้น
ค่ะ
มี อาร์ พี จี แบบไม่ตำรวจปืน เอ็ม สิบหก แบบพับฐานเป็นฐานเหล็กพับฐานได้ด้วยนะครับ มีพลั่วทหารพลั่วสงคราม
อืม
พลั่วสงครามที่ใช้ขุดและใช้ใช้เป็นอาวุธได้ด้วย
ค่ะ
ใช้นี่ดูลูกปืน เอ็ม หกสิบ เนี่ยนะ
เนี่ย เยอะเนาะ
เยอะเยอะถือว่าถือว่าเยอะมาก
แล้วดูไม่ใช่อาวุธกุ๊กกิ๊กกักก๊กนะเป็นอาวุธจริงๆแรงๆอ่ะ
ถ้า ก็ถ้ามีขนาดนี้บอกว่าสู้ทหารในกองร้อยสบายๆเลยนะ ไปซุ่มอยู่นี่มีมีลูกปืน
ค่ะ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วย
เนี่ย
อ่า เอ็ม เจ็ดสิบหก อ่า เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ไปเจอสมุดบัญชีธนาคารมีพาสปอร์ตมีเอกสารสำคัญหลายรายการนะคะสามารถควบคุมตัวผู้ดูแลบ้านได้หนึ่งคนเป็นชายไม่ทราบชื่อส่วนโกตีนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไม่พบตัวตั้งแต่
ก็อยู่ที่เมืองลาวตอนนี้ไง
หลังยุบพรรคเพื่อไทยไปเมื่อหลายปีก่อนแล้ว
เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยนะโกติ
ค่ะ
จะมีโทษ มีอาวุธสงครามในครอบครองมากขนาดนี้ถือว่าเป็นมันมันต้องประหารชีวิตหลายครั้งอ่ะ
โอ้
โทษขนาดนี้ นะครับ
ค่ะ
ประหารชีวิตแล้วก็เอาศพมาประหารชีวิตใหม่อีกทีหนึ่งก็มีโทษร้ายแรง ชีวิตที่คงไม่ได้มาเหยียบเมืองไทยอยู่แล้วนะนะบ้านช่องห้องหอต่างๆนานาคงต้องจากไปเป็นการถาวร
นะ ค่ะ
นะพอดูท่าทางลูกพี่ใหญ่ทักษิณก็คงไม่ได้มีโอกาสได้มาอีกต่อไป ธรรมโยก็ต้อง ศพไปเลย หลบตัวซุกซ่อนอยู่
ค่ะ
ไม่มีโอกาสได้โผล่หน้ามาอีกแล้วในชีวิตนี้ในประเทศไทยนะ
อืม ค่ะ
อาจจะโผล่หน้าที่อื่นปุ๊บก็ต้องมีหมายแดงก็มีหมายแดงไปรออยู่แล้วว่า
ค่ะ
เจอที่ไหนจับที่นั่นส่งตัวกลับมาแต่ให้อยู่ธรรมกายต่อไปก็อยู่ต่อไปไม่มีใครจับได้หาไม่เจอนะครับ
ค่ะอืม ก็ทางพลโทอภิรัชต์คงสมพงษ์แม่ทัพภาคที่หนึ่งนะคะ ก็พูดถึงกรณีนี้ว่า เบื้องต้นก็ได้รายงานแล้วว่าพบสิ่งผิดปกติเอ่อสิ่งผิดกฎหมายอาวุธหลายชนิด แต่ยังไม่ทราบว่าแต่ละชนิดมีจำนวนเท่าใด รวมถึงยังพบเอกสารที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มการเมืองอีกด้วยค่ะ ก็บอกว่าต้องรอเจ้าหน้าที่ในการสอบสวนเพื่อขยายผลต่อไปว่าอาวุธดังกล่าวเป็นกลุ่ม และกลุ่มบุคคลที่เป็นเจ้าของมีเป้าหมายอย่างไร หรือจะเป็นกลุ่มเดียวกันที่ไปป่วนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการตรวจค้นวัดธรรมกาย ขู่ปองร้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกหรือไม่นะคะ หากมีความชัดเจนก็จะชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ก็ตัวคนที่ถูกจับนั้นไปสอบดูนะ
ก็ ค่ะ
ว่าพวกนี้มาอยู่ที่ได้ยังไงแล้วนานหรือยัง
ค่ะ
เอาไปใช้บ้างหรือเปล่าใครมาใช้บ้างนะครับ
อืม ก็ตามรายงานข่าวก็บอกว่าพื้นที่นี้มีการซุกซ่อนอาวุธจำนวนมากเลย ก็เลยใช้มาตรา สี่สิบสี่ เข้าตรวจค้น ก็พบนายธีรชัยอุดรเชียนผู้ต้องหาพร้อมของกลางจำนวนมาก และสอบสวนเบื้องต้นก็ บอกว่าได้รับฝากของกลางดังกล่าวมาจากสถานีวิทยุชุมชนของนายโกตีซึ่งรู้จักกันในช่วงเปิดเวทีเสื้อแดง
อ้าว
นายธีรชัยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นช่างไฟของเวทีขณะนั้น
อ้าว
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าจะมีของกลางเพียงเท่านี้ คิดว่าน่าจะซุกซ่อนไว้ในพื้นที่ใกล้เคียงอีกจำนวนหนึ่ง ก็คุมตัวมาควบคุมไว้ที่มทบสิบเอ็ดเพื่อสอบสวนก่อนจะส่งพนักงานดำเนินคดีต่อไปนะคะ
อืม ตำรวจก็แถลงแถลงข่าวนายตำรวจใหญ่ๆไปเยอะนะ งานนี้ถือว่าเป็นเป็นผลงานที่ เราสิ่งที่สงสัยว่ากลุ่มเสื้อแดงกลุ่มอะไรทั้งหลายแหละมีอาวุธซุกซ่อนใช้อาวุธสงครามนะ
อืม ค่ะ
ก็เลิกหายสงสัยได้แล้วที่จริงไม่ต้องสงสัยเพราะเคยใช้อยู่แล้วที่วันที่สิบเมษายนปีห้าสาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับยิ่งเห็นชัดเจนอย่างนี้ไอ้โกตีที่ไปซุ่มยิงที่ปะทะกัน ที่
คอกวัวเหรออ๋อ
เรียกหลักสี่หลักสี่
หลักสี่หลักสี่
ที่กับ กลุ่มอะไรนะมือปืนของเขาอ่ะ
ค่ะ
นะ
อืม ป๊อปคอร์นน่ะเหรอ
มาไล่ยิง ยิงป๊อปคอร์นนะนะอืม
<laughs> แล้วนอกจากบ้านนายโกตีนี่นะคะ อีกจุดหนึ่งที่ตำรวจก็ไปค้นเช่นเดียวกัน แล้วก็พบอาวุธ รึมเลยเหมือนกันนะคะพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพราหมณกุลนะคะ รองผบตรนำไปเองเลยค่ะ ไปทั้งทหารตำรวจเข้าตรวจค้นบริษัท Grading Fortune Container Service ประเทศไทย อยู่อำเภอบางพลีที่สมุทรปราการด้วยพี่โส
อ่าใช่
ก็ตรวจค้นครั้งนี้ก็สงสัยว่าจะเป็นที่เก็บซ่อนอาวุธเครือข่ายของนายโกตีนี่แหละ หลังจากช่วงเช้าก็ไปไปที่ไทแม็กซ์ของโกตีแล้วนะคะ ก็ ไป ไปในครั้งนี้เนี่ยบอกว่า กรณี ที่ไปเจออาวุธหลายรายการที่ปทุมธานีก็เป็นปฏิบัติการตามคำสั่งของท่านนายกนะคะที่มอบหมายให้พลเอกประวิตรเนี่ยดูแลด้านความมั่นคงดำเนินการกวาดล้างจับกุมสิ่งผิดปกติและอาวุธสงครามที่อยู่ในครอบครองของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ไม่มีอำนาจหน้าที่พี่โสอันนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับพวกกวาดล้างมาเฟียอะไรด้วยหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นเรื่องเหมือนกันนะเรื่องใกล้กันนะ
คือ จำได้ว่าตอนที่เขาชุมนุมกันนะที่เอาเอาเอาระบงระเบิดมายิงกันนะนะ
ค่ะ
เขาไปจับไปปืนอีโบะที่อยุธยาใช่ไหมล่ะปืนก็คือ
ค่ะ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นี่แหละแล้วก็ลูกกระสุนต่างๆนานาว่าก็เชื่อมโยงกับที่ กลุ่มสมุทรปราการ
ค่ะ
นะ เป็นโรงงานที่นั่นนะประกอบประกอบปืนอีโบะนะทำที่นั่นด้วยนะก็จับกันนี่ก็เป็นเป็นเรื่องที่มีความเชื่อมโยงกันตลอดมานะ
ค่ะ โอ้นี่นะข่าวเข้ามาล่าสุดเลยนะคะพี่โสก็บอกนี่ของมติชนลงนะคะบอกจู่โจมเก้าจุดเลยอะ
ครับ
เก้าจุดต้องสงสัยซุกอาวุธสงครามโยงเครือข่ายโกตีนะคะผงะ เอ็ม สิบหก คาร์บิน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ระเบิดขว้างเพียบเลยนะนี่นี่เมื่อกี้เล่าให้ฟังไปมีสอง สองจุดแล้วนะ
ครับ
สองจุดนะคะมี อีกจุดหนึ่งก็บอกว่า มีการจับกลุ่มนายประเทืองอ่อนละมุนในระหว่างเข้าตรวจค้นบ้านพักของนายประเทืองอันนี้อยู่จังหวัดอ่างทอง
อืม
นู่นเลยนะคะก็มีการตรวจพบสิ่งของต้องสงสัยนะคะมีวิทยุอะไรพวกนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเป็น บ้านพักของนางปาลีดา ปาลีดาเรืองสุวรรณ นามสกุลนี้นะ
จารุพงษ์เรืองสุวรรณไง
อ๋อที่ปทุมเหมือนกันที่ที่ตำบลบางคูวัดนะคะ ก็มีเอกสารลายมือเกี่ยวกับการจัดตั้งกองกำลังและใบบันทึกรายการอาวุธของกลุ่ม ซีดีเพลงที่อาจเข้าข่ายหมิ่นสถาบันเอกสารเนื้อหาคำแถลงการเกี่ยวกับนักรบประชาธิปไตยมีบัตรประจำตัวนปช
อืม
บัตรกลุ่มนปชมหาสารคามด้วยนั้นสามแล้วนะ
อ่า
อีกจุดหนึ่งที่หนองคายค่ะเป็นบ้านของจ่าสิบเอกธนโชติวงศ์จันทร์ชมพู ก็ตรวจค้นที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะก็ยึดโทรศัพท์มือถือไปสามเครื่องจุดที่ห้า ไปสุรินทร์นู่นโอ้โห บ้านนายสุริยศักดิ์ฉัตรพิทักษ์กุลนะคะอันนี้เป็นผู้ต้องหาด้วยตามหมายมีหมายจับนะคะเป็นความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะอยู่อำเภอเมืองสุรินทร์ก็เจอแผ่นซีดีอะไรที่เป็นหลักฐานเกี่ยวข้องกับทางนปชนะคะแล้วก็มีอาวุธพวก ลูกโม่จุดสามแปด พวกนี้นะคะแล้วก็มี เอกสารหลักฐานทั้งหลายส่วนเป้าหมายที่หกนครราชสีมาค่ะ บ้านนายบุญส่งคดประดิษฐ์นะคะก็พบอาวุธเยอะเช่นเดียวกันนะคะเป้าหมายที่เจ็ดอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะจับกุมนายวันชัยชนะครุฑชัยยันค่ะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่ง ก็พบอาวุธเช่นเดียวกันนะคะเป็นจุดที่เจ็ดจุดที่แปดจับกุมนายอุดมชัยนพสวัสดิ์หรือว่าแสนรักได้ขณะร่วมกันตรวจค้น ที่พักในซอยรังสิตนครนายกนะคะ ก็ พบยานพาหนะซึ่งนายอุดมชัยก็อ้างว่าซื้อมาต่อจากนายธีรชัยอุดรวิเชียรนะคะ แต่ก็ตรวจก็พบว่าเป็นทะเบียนปลอมส่วน เข้ามาเป้าหมายที่เก้าก็ไปตรวจค้นลานเก็บตู้คอนเทนเนอร์ของบริษัทแห่งหนึ่งที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ในซอยสุขาภิบาลหกซึ่งเป็นจุดที่สงสัยว่าจะเป็นที่เก็บซ่อนอาวุธของเครือข่ายโกตี๋ค่ะนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะว่าเก้าจุดนี่ไม่ใช่แค่เพราะที่ปทุมนะจังหวัดนู้นนี่นั่นมีนะทั่วไปหมดเลย
อ่า ฉะนั้นคำถามก็คือว่าจากนี้ไปเนี่ยทางไทยจะขอตัวโกตี๋จากเมืองลาวได้ไหม
ค่ะ
เพราะว่านี่มันเกี่ยวกับการค้าการการมีไว้การมีไว้ในครอบครอบครองนะอาวุธสงครามร้ายแรง
ค่ะ
ไม่ใช่การเมืองไม่ใช่แค่คดีการเมืองธรรมดาหรือว่าหมิ่นมาตราหนึ่งหนึ่งสองธรรมดานะ
อืมค่ะ
นี่คือ เอาสงครามร้ายแรงหลายรายการ สามารถสู้ทหารได้เป็นกองร้อยเลย
อืม
ขอให้ทางการลาวส่งตัวมาได้ไหม
ค่ะ
นี่ มันเป็นคดีอาญาร้ายแรงแล้วอะโทษถึงประหารชีวิตอะ
โอ้โห ค่ะ อ๋ออ่ะตอนนี้ข่าวก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะพี่โส
อ่า
แมเนเจอร์เราพาดล่าสุดบอกลูกน้องเปิดปากแฉคลังอาวุธโกตี๋นำมาฝากหลังชุมนุมราชประสงค์ค่ะ
อืม
อืมก็จะมีอย่างเงี้ยข้อมูลจะเริ่มเริ่มนะ
อ่า อ่า
อ๋อ อ่ะก็ เมื่อกี้อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วล่ะว่าเป็นช่างไฟที่เวทีไง
ใช่
แต่ของแมเนเจอร์เขาลงเพิ่มเติมว่านายธีรชัยเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ช่างไฟนะเป็นลูกเขย
ลูกเขยใคร
เป็นลูกเขยของบ้านแปลว่าอะไรลูกเขยของบ้าน
บ้านนั้นของโกตี๋หรือเปล่าล่ะ
ลูกเขยของ ลูกเขยในโกตี๋เหรอ
ฮะโกตี๋ไม่น่าจะมีลูกสาวโตขนาดนั้นมั้งนะ
<laughs> ฮะ นะคะอ่ะก็
อาจจะมีก็ได้โกตี๋มันก็อายุไม่ไม่หนุ่มเลยเป็นสี่เท่าสี่สิบกว่าแล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
เห็นไหม
นะคะ
คงจะมีแล้วอะไรงั้นน่ะ
อืมอ่ะก็นี่แหละเป็น เอ่อเหตุล่าสุดนะคะในวันนี้ซึ่งซึ่งทางคสช.เองเนี่ยก็ก่อนหน้านี้ที่บอกก็มีการ มีนโยบายท่านนายกมีนโยบายกวาดล้างผู้มีอิทธิพลอะไรทั้งหลายแหละใช่ไหมคะแล้วก็ให้ท่านประวิตรนี่แหละเป็นคนไปดูเรื่องนี้
อืม ต้องถามคนเสื้อแดงดูว่าไหนบอกไม่มีอาวุธไง
ค่ะ
เขาบอกนี่อาวุธเทียมหรือเปล่า
โอ้โห
ฮะหรือไม่เกี่ยวกันโกตี๋ก็ส่วนโกตี๋ผมไม่เกี่ยวเหรอ ฮะ
ไม่เกี่ยว
เอ่อการชุมนุมโดย
อ่า
สงบสันติเปิดเผยปราศจากอาวุธนะมันไม่ใช่แล้วเพราะว่าที่ที่เสียคอกวัว
ค่ะ
ลากอาก้ามาไล่ถล่ม นะจนทหารบาดเจ็บล้มตายพิการไปก็เยอะ
ค่ะ
ละลายไปสองกองร้อยนะฮะ
อ๋อ เออแต่งงมากเลยอ่ะทำไมต้องบอกว่ามั่นใจไม่กระทบปรองดองด้วยอ่ะ
ใครใครใครบอกใครใครพูดไม่
ไอ้เรื่องพวกนี้มันจะต้อง พันเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์นะคะทีมโฆษกของคสช.ก็คงจะโดนโยนถูกถูกคำถามหรือเปล่า
ก็ ก็ถ้า คือ คือเจอแบบนี้ถ้าท่านอยากคิดปรองดองเขาท่านก็ตามใจท่านแหละนะแต่ชาวบ้านก็ไม่มีอะไรต้องปรองดองอะไรเรื่องพวกนี้นะอยากปรองดองก็ปรองดองไปพี่โพลออกมาเลยบอกว่าเขาเชื่อไม่มีทางทำได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกไม่มีทางทำได้หรอกปรองดองไม่เชื่อหรอก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่พูดด้วยความโอ้โหช่วยเต็มที่แล้วนะเต็มที่แล้วที่จริงมันได้เก้าสิบสี่มากกว่า
เต็มที่แล้วนะ ค่ะ
ไม่สี่สิบเก้านะครับ
อืม อ่ะก็เป็น เรื่องนี้นะคะเดี๋ยวคงต้องดูว่าจะค้นจบแล้วยังไงต่อ
ต้องขุดลากรากถอนโคนนะสืบให้เต็มที่ว่าปืนเหล่านี้มันไปตรวจหรือมือมีลายมือใครบ้างอ่ะ
ค่ะ
มันต้องใช้นี่
อืมค่ะ
ใช่ไหมมี ดี เอ็นเอ ได้ไหมตรวจสอบดู ใครยิงบ้างใครใช้ที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ต้องมีสิ
อ่าเดี๋ยวขอไปดูที่ธรรมกายหน่อยวันนี้มีความเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวอะไรขึ้นเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะซึ่งเห็นว่าวันนี้มีเข้าไปค้น แถวแถวอาคารภาวนาหกสิบปี แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกตินะคะ
โอ้ถ้ามีปืนนั้นก็ตายสิต้องไม่มีปืนในนั้น
คือถ้ามีเขาคงไม่ให้ไปค้นน่ะ
อืม
ไหม
ฮะ อ่ะ
นะคะก็มีพระเทพรัตนสุธีนะคะเจ้าคณะจังหวัดปทุมก็มอบหมายให้ทางเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้าไปตรวจพื้นที่ในอาคารภาวนาหกสิบปีนะคะก็มี พระครูวิบูลย์นิติธรรมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธรรมกายก็ เข้าไปต้อนรับนะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่ก็ไม่พบอะไร
จำได้ไหมว่าตอนที่เขาไปค้นวัดปทุมวนารามอ่ะ
ค่ะ
บอกในกุฏิรองเจ้าอาวาสไม่ใช่เหรอ
อือฮึ
อาวุธอ่ะแล้วรถขวัญชัยไพพนาที่เมียขนออกมาพร้อมกับเพชรนินจินดาสารพัดอย่างนะ
เครื่องเพชร ค่ะ
ก็มี เอ็ม สิบหก อยู่กระบอกหนึ่งไงใส่รถเบนซ์มาไงทุกวันนี้ อันนั้นเงียบไปเลยไม่รู้หายไปไหนนะ
เงียบเงียบเงียบไปตั้งแต่วันที่มีข่าว
หายไปกับสายลมแสงแดด
ค่ะ
เอ็ม สิบหก หนึ่งกระบอกเพชรนินจินดากระป๋องกระเป๋าของแพงทั้งหลายแหละที่อยู่ท้ายรถนะไม่รู้หายไปไหนหมดเลยไม่มีใครรู้ คดีก็ไม่มีเรื่องนี้ นะเมียขวัญชัยก็ยังรอผัวอยู่ที่บ้านอยู่ตรงนี้เพราะผัวติดคุกอยู่แต่ไม่มีคดีเรื่องนี้ไม่มีสักแอะหนึ่งเลย
ค่ะ
นะ ตำรวจไปแล้วก็ เอาคนไปคืนเจ้าของมาแล้วมั้งเอามา
เอาคือเจ้าของเหรอหรือได้เจ้าของใหม่ <laughs> เจ้าของใหม่ดูแลอย่างดี
แล้วไม่มีใครพูดสักคำนะว่าตกลง เอ็ม สิบหก กระบอกนั้นหายไปไหนมีคดีเกี่ยวโยงอะไรได้ไหม และเพชรนินจินดาทั้งหลายแหละกระป๋องกระเป๋าอะไรที่ร่ำรวย ของแพงหลายแหละที่ไปตกใจแล้วเข้ามานะ
ค่ะ
หายไปไหนหมด
อืม อ่ะก็นี่แหละเป็นเอามาไว้ใกล้ๆกันเพราะอยู่แถวๆปทุมเหมือนกันนะคะทีนี้เรื่องของธรรมกายนะคะ
ครับ อย่าลืมว่าอย่าลืมว่าธรรมกายก็อยู่ที่ปทุมเหมือนกัน
นั่น ใช่
คลองหลวง
ใช่
ปทุมธานี
ค่ะซึ่งทางพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำนะคะรองโฆษก ดี เอส ไอ ก็บอกว่าตอนนี้เรื่องของธรรมกายเนี่ยอธิบดีก็คือพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองยังไม่ได้สั่งการอะไรเพิ่ม ส่วนในทางปฏิบัติในการสืบสวนหาข่าวและสืบสวนเชิงลึกเพื่อจับธรรมชโยเนี่ยก็มีทางรองอธิบดี ดี เอส ไอ พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลเป็นผู้ดำเนินการอยู่นะคะส่วนการดำเนินการควบคุมวัดเนี่ยตอนนี้ก็มีตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็ผู้ว่า ปทุมเนี่ยรวมไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาเข้าไปดูแลความปลอดภัยนะคะคาดว่าสิ้นเดือนมีนาคมนี้เนี่ย อธิบดี ดี เอส ไอ จะประเมินสถานการณ์วัดธรรมกายอีกครั้ง นะคะว่าจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรพี่โจอืม ค่ะ ทีนี้มีรายงานเพิ่มเติมเรื่องของเงินนิดนึงนะคะบอกว่าตอนนี้อันนี้เป็นรายงานข่าวว่าสำนักคดีการเงินการธนาคารของ ดี เอส ไอ เนี่ย ประสานสำนักงานคณะกรรมการกลต.กำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เพื่อขอตรวจสอบบุคคลที่นำเงินวัดธรรมกายไปเล่นหุ้น
อืม
เบื้องต้นเนี่ยมีสี่รายก็คือหนึ่งพระทัตตชีโวสองนางสาวรัชดาพันธ์อิทธิวรากรสามนางสาวพัชรีวชิรศักดิ์พนิษฐ์แล้วก็สี่นายสมชายจิตตนิธิแล้วก็กำลังขยายผลว่ามีบุคคลอื่นๆอีกหรือไม่เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ
ต้องให้ดูเป็นความเคลื่อนไหวหุ้นด้วยที่เขาพวกนี้ไปซื้อหุ้นใคร หุ้นกลุ่ม Land and House and Temple ใช่ไหม
ใช่มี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 สื่อหนึ่งเขาพาดหัวใหญ่เลย
เนี่ย อ่าใช่
ว่า แอล เอช นะหุ้นหุ้นของกลุ่มนี้แหละ
อืม กลุ่มทั้งหมดเลยทั้งโอมโปรทั้งอะไร เอ พี
ค่ะ นะก็เป็นในเรื่องของ เอ่อเรื่องของเงินที่ได้ไปเนี่ยเอาไปทำอะไรต่อ
ครับ และกรุณาสาวไปให้เต็มที่ถึงที่ไหนก็จัดการที่นั่น
ค่ะ
อย่าตีงูเพียงแค่ให้หลังหัก
ค่ะ
เหมือนที่เคยทำมานะครับ
อืม
นะอย่าไปกลัวว่าตีหมาให้จนตรอกแล้วจะมีมันจะแว้งกัดเอาอย่าไปกลัวนะ ถ้ามีค้อนก็ซัดเข้าไปเลย
อืม
นะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ